สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พาดหัวข่าวของแนวหน้าเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับสมชัยเปิดข้อสังเกต5ข้อเทียบคลิป กับรายงานประชุม ITV เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายสมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเคย เป็นกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับ สมชัยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV เนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ผมมีข้อสังเกต เมื่อเปรียบเทียบ คลิปภาพและรายงานการประชุมของ ITV เนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่หลายประการด้วยกัน ประการที่ 1 รายงานการประชุมเนี่ยมีอยู่14หน้า คลิปเสียงมี3นาที เผยแพร่โดย The Reporter เริ่มจากวาระที่9ซึ่งอยู่ท้ายหน้า13ถึงหน้า14ซึ่งเป็นหน้าสุดท้าย ประการที่2ครับส่วนต้นของคลิปกับรายงานการประชุมเนี่ยแทบจะเป็นการถอดความแบบคำต่อคำเลยนะครับ แสดงถึงการจัดทำบันทึกการประชุมที่มุ่งเก็บรายละเอียดได้ถูกต้องดีมาก นี่เป็นส่วนที่2ประการที่3ครับ ส่วนที่ผิดปกติเนี่ยคือลำดับการถามและการตอบในคลิป เริ่มจากภานุวัฒน์ตามด้วยวิรัตแต่ในรายงานการประชุมเนี่ยเป็นวิรัตก่อนนะครับแล้วตามด้วยภานุวัฒน์ซึ่งผู้บันทึกการประชุมที่ละเอียดรอบคอบไม่น่าพลาดกับเรื่องแบบนี้ ประการที่4ครับ พิจารณาคำถามคำตอบในส่วนของวิรัตทั้งในส่วนคลิปแล้วก็บันทึกการประชุมเนี่ยยังตรงกันแบบเกือบจะเป็นคำต่อคำเลยนะครับ ประการที่5ครับแต่พอพิจารณาคำถามคำตอบในส่วนของภานุวัฒน์แล้วเนี่ยคำถามเหมือนกันแต่คำตอบกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนไป ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรอย่างไรผมไม่ออกความเห็นนะครับ อ่านแล้วคิดกันเอาเองก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าไปตัดสินเขาอีกนะครับ